วันนี้มา แกะ ซองสุ่มนะคะ จากร้านที่ใน TikTok นะคะ เราเลือกสุ่มมานะ เป็นวงบัสนะ นี่อันนี้จะเป็นจังนะคะ แต่ว่าสุ่มข้างในจริงๆอยู่ในนี้นะ แบบแต่ว่าเขาแบบ มัน เขาแบบมันติดเยอะเกินไปอ่ะ โอ้โห ต้องผ่าแล้วล่ะทุกคน ไม่รู้นะว่าการ์ดจะเสียหายหรือเปล่า เฮ้ย ทำไงดี มา กรรไกรนี่แหละช่วยได้ ทำไมเขาห่อมาแบบหนาขนาดนั้นน่ะ นี่ทุกคนเห็นข้างในที่เราจะเปิดยังเนี่ย เนี่ย การนี้แหละ เราจะทำไงก็ได้นะคะ ไม่ให้ตัวการ์ดมันเสียเนาะ จัง เอาใส่ไว้ในนี้เลย แกะยากมาก แต่เราจะไม่ขอระบุชื่อร้านนะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวทางร้านเขาเสียหายเนาะ เพราะว่ามันแพ็คเขาแพ็คไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวทีหลังเราจะไม่สั่งละ ทีหลังเราจะไม่สั่งละ เป็นเสียเงินไปกี่บาทไม่รู้อะทุกคน แต่แพงมาก แล้วคือแบบไม่แพ็คดีๆให้เราอะแบบเอาสกอตเทปใส่มาทุกคน มันบ้าไปแล้ว โอ้โห คนอะไรเนี่ย เนี่ยทุกคนดู สกอตเทปอ่ะ แล้วดูสกอตเทปที่เขาแปะมา โอ้โห ทุกคน เกินไปเปล่าแบบเนี้ย โกงกันเปล่า โกงกันชัดๆเลย ยังมีอีกเหรอ โอ้โห ลงทุนมากนะแม่ค้าร้านนี้ คือแบบกะจะไม่ให้เราแกะได้เลยเหรอ มีอีกชั้นหนึ่งอีก โอ้โห สุดยอดพระเจ้าจอร์จยอดมาก ทุกคนมาดู แต่ว่าขอเอาอันนี้แกะก่อนแล้วกัน เฮ้ย ทุกคนการ์ด เอแต่ว่าดูการ์ดทุกคน คือแบบ เราจะประจานร้านดีไหมเนี่ย ทุกคนดูดิการ์ดอะโอ้โห ตายแล้ว อุ้ยทุกคน ทุกคน อุ้ย มันขาดเลยอ่ะ ทำไมเขาแปะมาแน่นขนาดนั้นน่ะ โอ้โห ทำไงดีเนี่ย เอาสกอตเทปมาแปะก่อน ทำไมทางร้านทำให้แบบนี้วะ ซื้อมาตั้งแบบ100 กว่าบาทอ่ะ โอ้โห โอ้ยอะไรวะ โถ่เอ้ย ทุกคนแล้วคือการ์ดพังหมดเลยอ่ะ เอลูกแม่ขอโทษ แม่ไม่ได้อยากทำให้หนูเป็นแบบนี้ แต่ว่าทางร้านเขา ไม่ใจดีกับหนูเลย เอ ลูกเอ้ย เอ ไม่ตายแล้วลูกเอ้ย นี่คือผลงานที่ทางร้านเขาทำกับเรานะ คือมันขาดเลยอะ มันขาดเลยอะ เนี่ย เดี๋ยวโทรบอกทางร้านแป๊บนึง ทำไมแพ็คอย่างนี้ โทรศัพท์ไม่ออก งั้นเดี๋ยวเราโทรหาร้านค้าแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาต่อ EP หน้านะทุกคน อะไรวะร้านค้า